รายงานผลการปฏิบัติราชการ ตามคำรับรองการปฏิบัติราชการ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ 2563 ด้านการประเมินประสิทธิผล 4.9200 ด้านการประเมินประสิทธิภาพการปฏิบัติราชการ 5.000 ด้านการพัฒนาองค์การ 5.000 ประเด็นการประเมิน ด้านการประเมินประสิทธิผล ตัวชี้วัดที่ 1 ความสำเร็จในการบรรลุเป้าหมายตามนโยบายสำคัญ ตัวชี้วัดที่ 1.1 ร้อยละความสำเร็จของโครงการที่มีผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายของโครงการ ตามแผนปฏิบัติราชการของหน่วยงาน ประจำปีงบประมาณ 2563 น้ำหนักร้อยละ 12 ค่าคะแนนที่ได้ 5.000 คะแนนถ่วงน้ำหนัก 0.6000 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร ดำเนินงานตามโครงการต่างๆ ตามแผนปฏิบัติราชการของหน่วยงาน ประจำปีงบประมาณ 2563 และตามที่ได้รับงบประมาณ นอกเหนือจากแผนปฏิบัติราชการ รวมทั้งสิ้น 33 โครงการ บรรลุค่าเป้าหมายทุกโครงการ ตัวชี้วัดที่ 1.2 ระดับคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต น้ำหนักร้อยละ 4 ค่าคะแนนที่ได้ 5.000 คะแนนถ่วงน้ำหนัก 0.200 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร ส่งเสริมการดำเนินงานเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ดังนี้ 1. นำเสนอผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ในการประชุมคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด เพื่อร่วมรับฟังและเสนอแนวทางกำหนดนโยบายในการยกระดับคุณภาพการศึกษาของจังหวัดสกลนคร 2. แต่งตั้งคณะกรรมการร่วมในการนิเทศ ติดตาม เตรียมความพร้อม และการสอบโอเน็ต ตามนโยบายการตรวจราชการ นโยบายการยกระดับคุณภาพการศึกษา 3. แต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษาของจังหวัดสกลนคร เพื่อเพิ่มระดับความสามารถทางสติปัญญา และผลการสอบทางการศึกษาแห่งชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต มีการส่งเสริมการทำงานเชิงบูรณาการ ความร่วมมือในการส่งเสริมการศึกษาของหน่วยงาน องค์กร ในจังหวัดสกลนคร 4. สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร ดำเนินโครงการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ได้แก่ โครงการ TFE โครงการ Coaching Team โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนเอกชน ตัวชี้วัดที่ 1.3 ระดับคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านอาชีวศึกษา VNET น้ำหนัก3%ค่าคะแนนที่ได้ 5.000 คะแนนถ่วงน้ำหนัก 0.100 ความร่วมมือในการทำงานของทุกภาคส่วน คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร ให้ความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทุกระดับ ทุกประเภท โดยมีการนำเสนอผลการทดสอบระดับชาติ VNET ในการประชุมคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด เพื่อร่วมรับฟังและเสนอแนวทางกำหนดนโยบายในการยกระดับคุณภาพการศึกษาของจังหวัดสกลนคร ตัวชี้วัดที่ 1.4 ระดับคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบ NNET สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร ประสานงานกับหน่วยงาน สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อร่วมวิเคราะห์วิธีการ แนวทางในการดำเนินงาน ตามตัวชี้วัดระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการวางแผนการนิเทศ การขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาตามตัวชี้วัด และนำผลการทดสอบมาวิเคราะห์ หาแนวทางในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพในปีการศึกษาถัดไป ตัวชี้วัดที่ 1.5 ระดับความสำเร็จในการดำเนินการวิจัยทางการศึกษา น้ำหนัก5% ค่าคะแนนที่ได้ 5.000 คะแนนถ่วงน้ำหนัก 0.2500 ในการดำเนินการให้ประสบความสำเร็จในการดำเนินการวิจัยทางการศึกษา 1. แต่งตั้งคณะทำงานตามโครงการ 2. วิเคราะห์ปัจจัยทั้งภายในและภายนอกที่สำคัญ เพื่อกำหนดเครือข่ายทักษะวิชาชีพที่สอดคล้องกับความต้องการในจังหวัดสกลนคร 3. จัดทำร่างโครงการวิจัยทางการศึกษา 4. เสนอโครงการวิจัยต่อศึกษาธิการจังหวัดให้ความเห็นชอบโครงการวิจัย 5. ดำเนินการวิจัยตามกระบวนการวิจัยที่กำหนดไว้ 6. จัดทำรายงานและเผยแพร่การวิจัย 2 ช่องทาง ได้แก่ การเผยแพร่บนเว็บไซต์สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร และส่งเผยแพร่งานวิจัยไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ 1.6 ระดับความสำเร็จในการจัดการข้อมูลสารสนเทศ ด้านการศึกษาจังหวัด น้ำหนัก5% ค่าคะแนนที่ได้ 5.000 คะแนนถ่วงน้ำหนัก 0.2500 การดำเนินการด้านข้อมูลสารสนเทศ ด้านการศึกษาจังหวัดสกลนคร เป็นการดำเนินการรวบรวมข้อมูลพื้นฐาน ด้านการศึกษาของหน่วยงานทางการศึกษา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดสกลนคร จัดทำเป็นฐานข้อมูลสารสนเทศ ด้านการศึกษา เพื่อให้มีข้อมูลที่ครบถ้วน ถูกต้อง เชื่อถือได้ และเป็นปัจจุบัน พร้อมสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้อง และผู้สนใจ มีโอกาสในการเข้าถึงข้อมูล และสารสนเทศ ด้านการศึกษาของจังหวัดนำไปใช้ในการปฏิบัติงาน ตัวชี้วัดที่ 1.7 ระดับความสำเร็จของการติดตาม และรายงานผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัด น้ำหนักคะแนน6%ค่าคะแนนที่ได้ 5.000 คะแนนถ่วงน้ำหนัก 0.3000 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร ได้ดำเนินการตามกระบวนการจัดทำแผน และดำเนินการทบทวนแผนพัฒนาการศึกษา และนำเสนออนุกรรมการบริหารราชการเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อนำเสนอคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร อนุมัติและเห็นชอบ มีการประชุมขับเคลื่อนแผนพัฒนาการศึกษา และแต่งตั้งคณะกรรมการคณะทำงานติดตาม การดำเนินงานตามแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัด จัดทำเครื่องมือกำกับ ติดตาม ประเมินผล การดำเนินงานขับเคลื่อนแผน แจ้งและส่งเอกสารให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัดต่อไป ตัวชี้วัดที่ 1.8 ระดับความสำเร็จในการส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาเพื่อคนพิการ ผู้ด้อยโอกาส และผู้มีความสามารถพิเศษ น้ำหนัก5% ค่าคะแนนที่ได้ 5.000 คะแนนถ่วงน้ำหนัก 0.2500 โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนครอบครัวยากจน ที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ จังหวัดสกลนคร ขับเคลื่อนงานโครงการภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการพัฒนา และเสริมสร้างศักยภาพคน โดยกระทรวงศึกษาธิการ บูรณาการความร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทย กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน และกรมการจัดหางาน ทั้งนี้ส่งผลให้การดำเนินงานในระดับจังหวัดสกลนคร มีการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องในจังหวัดสกลนคร และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้นักเรียนกลุ่มเป้าหมายได้เข้าสู่ตลาดแรงงานในฐานะแรงงานมีฝีมือ มีรายได้สูง ตลอดจนสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ ตัวชี้วัดที่ 1.9 ระดับความสำเร็จการนิเทศการศึกษา หน่วยงานทางการศึกษาภายในจังหวัด น้ำหนัก6% ค่าคะแนนที่ได้ 5.000 คะแนนถ่วงน้ำหนัก 0.2500 ระบบติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศกระบวนการบริหารจัดการศึกษาทั้ง 4 ด้าน 1. ศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหาและความต้องการ 2. วางแผนการติดตาม ตรวจสอบและประเมินผล 3. วิเคราะห์ผลการนิเทศติดตาม 4. นำผลการติดตาม ตรวจสอบ ไปปรับปรุงพัฒนาต่อไป ในการนิเทศแต่ละครั้ง ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี มีการจัดทำแผนและเครื่องมือการนิเทศ ดำเนินการนิเทศได้ครบตามวัตถุประสงค์ ด้านการประเมินประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ 2 ความสำเร็จในการสนับสนุนการพัฒนาประสิทธิภาพ ในการปฏิบัติงานของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ตัวชี้วัดที่ 2.1 ระดับความสำเร็จในการประหยัดงบประมาณ น้ำหนัก10% ค่าคะแนนที่ได้ 5.000 คะแนนถ่วงน้ำหนัก 0.5000 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร ได้พิจารณาคัดเลือกโครงการที่สามารถประหยัดงบประมาณ ได้แก่ โครงการเสริมสร้างศักยภาพบุคลากร ในสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร และรายงานรายละเอียดโครงการเข้าระบบ e-Office ของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้ตามระยะเวลาที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ 2.2 ระดับความสำเร็จในการรณรงค์การลดและคัดแยกขยะมูลฝอยในหน่วยงานภาครัฐ น้ำหนัก10%ค่าคะแนนที่ได้ 5.000 คะแนนถ่วงน้ำหนัก 0.5000 จัดทำแนวทางการลดและคัดแยกขยะมูลฝอยของสำนักงาน ที่สอดคล้องกับแนวทางของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ 3 ประเด็น และดำเนินการดังนี้ 1. ลดใช้ถุงพลาสติกแบบหูหิ้ว 2. ลดใช้แก้วน้ำแบบใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง 3. ไม่ใช้โฟมบรรจุอาหาร และไม่นำโฟมบรรจุอาหารเข้ามาในหน่วยงาน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร จัดทำรายงานการจัดเก็บข้อมูล ปริมาณขยะมูลฝอยของสำนักงานเป็นรายวัน ตามแบบสำรวจที่กำหนด รายงานข้อมูลพื้นฐาน และปริมาณขยะของสำนักงานเป็นรายเดือน ในระบบ ereport.pcd.go.th ภายในวันที่ 5 ของเดือนถัดไป พร้อมทั้งจัดส่งข้อมูล การดำเนินงานพร้อมรูปถ่าย หากเดือนนั้นมีการดำเนินการโครงการเข้าระบบดังกล่าวด้วย ด้านการพัฒนาองค์การ ตัวชี้วัดที่ 3 ระดับความสำเร็จในการจัดทำสารสนเทศผู้รับบริการ น้ำหนัก10%ค่าคะแนนที่ได้ 5.000 คะแนนถ่วงน้ำหนัก 0.5000 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร มีการวิเคราะห์ ทบทวนทุกกระบวนการหลักของหน่วยงานตามอำนาจหน้าที่ที่ระบุในกฎหมาย ทั้งสิ้น 11 ข้อ 22 กระบวนการ และได้ดำเนินการทุกกระบวนการทำให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร มีข้อมูลในการพัฒนาระบบสารสนเทศของผู้รับบริการได้เป็นอย่างดี ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละความพึงพอใจของผู้รับบริการ น้ำหนัก10%ค่าคะแนนที่ได้ 5.000 คะแนนถ่วงน้ำหนัก 0.5000 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร มีการพัฒนาระบบการทำงาน เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ ประสิทธิผลการปฏิบัติราชการ และการให้บริการของหน่วยงานภายในสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร รวมทั้งผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้สอน บุคลากรทางการศึกษา พนักงานราชการ ครูอัตราจ้าง ลูกจ้างประจำ และลูกจ้างชั่วคราว เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องมีการศึกษาความพึงพอใจ ในคุณภาพการให้บริการของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร เพื่อนำข้อมูลที่ได้ไปสู่การพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพ การให้บริการของหน่วยงาน อีกทั้งยังเป็นข้อมูลสำคัญสำหรับผู้บริหารบุคลากรที่สนใจ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการบริหารต่อไป ตัวชี้วัดที่ 5 ระดับความสำเร็จในการสร้างพัฒนานวัตกรรม น้ำหนัก10%ค่าคะแนนที่ได้ 5.000 คะแนนถ่วงน้ำหนัก 0.5000 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร มีการพัฒนานวัตกรรม โดยศึกษาแนวคิด วิธี และรูปแบบใหม่ๆ ในการจัดการหน่วยงาน การดำเนินงานและการให้บริการ อันเป็นผลมาจากการสร้าง พัฒนา เพิ่มพูน ต่อยอด หรือประยุกต์ใช้องค์ความรู้ และแนวปฏิบัติต่างๆ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการพัฒนาประสิทธิภาพ ประสิทธิผล หรือคุณภาพของการปฏิบัติงานของหน่วยงาน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร มีการนำระบบไอทีมาใช้ สามารถลดขั้นตอน การซ้ำซ้อน ใช้คนน้อยลง ลดความผิดพลาด รวดเร็วขึ้น ส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำงานเพิ่มขึ้น เกิดเป็นกระบวนการใหม่ ที่สามารถนำมาพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร ขับเคลื่อนงานด้านการศึกษา ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต บูรณาการทุกภาคส่วน ตามหลักธรรมาภิบาล สืบสานศาสตร์พระราชา พัฒนาการศึกษาสู่สากล จากผลการดำเนินงานของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นหน่วยบูรณาการด้านการศึกษาในระดับจังหวัด ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานราชการ เอกชน ชุมชน เป็นอย่างดี ผลการดำเนินงานเป็นที่ประจักษ์ในหลาย ๆ ด้าน สามารถขับเคลื่อนและดำเนินการตามนโยบายและยุทธศาสตร์ของกระทรวงศึกษาธิการ ให้บรรลุผลตามเป้าหมาย อย่างไรก็ตาม การพัฒนาการศึกษาในจังหวัดสกลนคร ยังต้องดำเนินการด้วยความมุ่งมั่น เพื่อการพัฒนาการศึกษา อันจะส่งผลต่อการพัฒนาประเทศที่ยั่งยืนต่อไป